ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางไปปะล่ะเกาะรถเที่ยวของพวกเรากันอีกครั้งครับ กับการทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้บ้านแล้วเกาะรถเขาไปด้วย ช่วงนี้พวกเราก็ขออนุญาตเกาะรถเขาไปก่อน ให้เจ้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจของพวกเราได้พักกันอีกสักนิด เรื่องเขามาหนักมาก ทริปนี้ก็เลยขอติดสอยห้อยตามเขาไปด้วยกับที่นี่เลยครับ สังขละบุรี จะเป็นยังไงไปดูกัน
I crave your kiss all the time. Baby, I wanna drink you up tonight. But it's so hard to focus when you're standing next to me. Baby, you're all.
เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าครับ ก็มีฝนโปรยปลายมาเป็นช่วงนิดนึง แต่พอถึงเมืองกาญจนบุรีก็ฟ้าปลอดโปร่ง ก็ตั้งใจว่าจะมาหาอะไรกินกันแถวสะพานข้ามแม่น้ำแคว เช้าๆแบบนี้คนน้อยนะ ใครอยากถ่ายรูปแบบไม่ติดคนแล้วก็ต้องเช้าแบบนี้เลย
ถึงแล้วแต่เช้าเลย ไม่เคยมาสะพานนี้เช้าขนาดนี้เลย ว้าวสะพานข้ามแม่น้ำแควแต่เช้า
วันนี้เราไปไหนกันเนี่ย
หิวข้าว
ฮะ
มาหาข้าวกินที่สะพานข้ามแม่น้ำแคววันนี้เหรอ วันนี้ไปไหนวะ
ไปไหน
ไปสะพานมอญหงอย
มันไง
เหงาไงเหงา
เออ เอาจริงๆจะว่าไปเราก็มากันที่นี่อยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ได้มาสัมผัสที่นี่ก็จะรู้สึกถึงความสวยงามของบรรยากาศบริเวณนี้ เมื่อยืนดูสักพักไม่รู้สึกก็คงไม่ได้นะ คือกว่าจะมาเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองแห่งนี้ ต้องมีแรงงานเชลยศึกทั้งชาวเอเชีย ชาวอังกฤษ ชาวฮอลันดา ชาวออสเตรเลีย ชาวอเมริกัน ชาวญี่ปุ่น ชาวเกาหลี ที่สูญเสียไปจากเส้นทางรถไฟสายนี้ ก็นั่นแหละครับ ถึงได้เรียกว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะ ยังไงก็ต้องขอบคุณประวัติศาสตร์และไว้อาลัยแด่ทุกท่านด้วย
So good, so good. I know where I belong, nowhere better than here with you. We're so good together. Nowhere better than when I'm with you. No, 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 no. Nothing like you, baby. Nowhere better than when I'm
ได้เวลากินมื้อเช้าก็ง่ายๆครับ ร้านนี้เลย โจ๊กข้าวต้มเลือดหมู ร้านเจนิดชวนชิม สะพานตำนานแห่งความอร่อย ก็อร่อยจริงๆนั่นแหละครับ ใครมาก็ลองแวะมาชิมดูนะ มื้อเช้าง่ายๆ ริมสะพานข้ามแม่น้ำแคว ขอตัวไปกินก่อน
ของผม เอา โจ๊กไข่เยี่ยวม้าใส่ทุกอย่างเลย
อ่า
ริมแม่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว โจ๊ก หมูล้วนไข่ลวกอันนี้อะไรวะ
โจ๊ก
โจ๊ก
ทุกอย่างไข่เยี่ยวม้า
ทุกอย่างไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
อ่าวันนี้เรามากินโจ๊กที่
สะพานริมเลยริมแม่น้ำแควเลย
ริม ริมแม่น้ำแควสะพานอะไรวะสะพาน
สะพานก็สะพานแม่น้ำแควไง
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้ทางรถไฟ
ชื่อที่ถูกต้องมันสะพานมิตรภาพอะไรปะวะใช่ปะ
สะพานมิตรภาพไทยลาว
ทุย
ไอ้เหี้ย
นั่งจิบกาแฟเดินเล่นสักพักก็มีขบวนรถไฟขบวนแรกมาแล้วครับ กับคันนี้เลย ขบวนรถไฟคีฮะหนึ่งแปดสาม เป็นขบวนที่ได้ส่งมอบจากบริษัทฮอกไกโดเรลเวย์คอมพานีของญี่ปุ่น ได้มีการปรับปรุงอุปกรณ์หลักของตัวรถ พร้อมดัดแปลงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในตู้ ใครอยากสัมผัสทริปการเดินทาง นั่งรถไฟสไตล์ Japan มีหลากหลายทริปให้เลือกนะครับ ก็ลองไปนั่งดูกัน ไว้โอกาสหน้าพวกเราก็จะไปลองมั่ง ออกเดินทางต่อเราก็มาแวะกันตรงบริเวณนี้ครับ กับสกายวอล์กของเมืองกาญ แต่มาสะดุดตาตรงนี้เลย กับสะพานที่สั้นที่สุดในไทย อย่างนี้ก็มีด้วย สะพานนี้จะมีชื่อว่าสะพานสองแคว สั้นจริงๆ ดูเอาครับว่าสั้นขนาดไหน
สะพานสองแคว พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เขาให้นิยามสะพานนี้ว่าเป็นสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทยเฮ็ดเคมีอยู่ดีๆก็มีที่สุดของประเทศ
ตลก
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือ ดู
ไหนวะสะพานมัน
นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ
อ๋อมันมีป้ายมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
สะพานสองแควไง
อ๋อเหมือนกันมันเขียนเหมือนกัน
อ่านี่
สะพานข้ามแม่น้ำ
สะพานสองแคว
ว่ามันไม่เหมือนแม่ไม่เหมือนสะพานเลย มั่วเปล่าวะ
สะพานเพราะว่าน้ำมันมันลอดเข้าไปนี่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
เออก็ได้ที่สะพานก็สะพาน
ในส่วนของสกายวอล์กตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่ มีความสูงอยู่ สิบสอง เมตร และยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร พื้นทำจากกระจกใสสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำสองสีและวิวเมืองกาญจนบุรีได้แบบพาโนรามาเลย ใครแวะมาก็อย่าลืมมาลองดูนะ จะขึ้นก็ได้หรือจะอยู่ด้านล่างก็ดี ไม่น้อยเลยครับ วิวตรงนี้บรรยากาศดีมากๆ ถ้าเย็นๆแดดร่มลมตกหน่อยแล้วว่าบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้แน่นอน เดินมาถึงตรงนี้ก็จะเจอรูปปั้นเด็กขี่ปลายี่สกพ่นน้ำนะครับ ก็จะเป็นปลาประจำจังหวัดของเมืองกาญจนบุรี ที่บริเวณริมถนนสองแควใกล้สกายวอล์กกาญจนบุรี จะเป็นประติมากรรมที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของบริเวณนี้เลย ถือว่าเป็นบริเวณริมแม่น้ำสองแควที่น่ามาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเวลาแดดร่มลมตก ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก่อนเดินทางต่อเราก็แวะไหว้ศาลหลักเมืองกันตรงนี้สักหน่อย ไหนๆก็มาเมืองกาญแล้ว เสร็จแล้วพร้อมออกเดินทางต่อไปได้ครับ
So good. I know where I belong. Nowhere better than here with you. We're so good together. Na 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 na. Yeah.
There's a spark in your eyes.
แม่น้ำรันตี อ๋อ
แม่น้ำรันตีเหรอ
เขาว่า ชมวิวก็เออสมควรแล้วตรงเนี้ย
อ่า นี่เหรอชมวิว
ก็สวยงามเลย
ว้าว
นี่ฝั่งเนี้ยสวยนะ
But it's so hard to focus when you're standing next to me. Baby, you're all that I need.
และแล้วเราก็ถึงจุดหมายปลายทางของวันนี้ สะพานมอญ การลงไปที่สะพานมอญต้องจอดรถที่จอดสาธารณะ จะมีจุดรับฝากรถ ที่พักก็จะให้พิกัดเรามาอยู่ สาม จุด เราเลือกจุดนี้ครับ เดี๋ยวทางที่พักก็จะส่งรถมารับเราคันนี้เลย ต้องทยอยไปนะทีละชุด ทั้งสัมภาระและคน เดี๋ยวลองไปดูกันว่าทำไมลงไปด้านล่างไม่ได้
We're so good together. Nowhere better than when I'm with you. No, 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 no. Nothing like you, baby. Nothing like you, baby. You, when I'm with you, baby. You keep turning me.
ก็นั่นแหละครับทางลงของเรา เมื่อลงมาถึงด้านล่างเราก็เจอกับสะพานสีแดงก่อน ทางด้านซ้ายมือชื่อว่าสะพานศรีสุวรรณคีรี ซึ่งเป็นสะพานที่ใช้สัญจรระหว่างไทยกับหมู่บ้านกะเหรี่ยง เป็นสะพานปูนสีแดง แต่คนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ดูเหงาๆนะ
นี่เดี๋ยวเราปีนปีนตรงนี้ปีนเออกระโดดลงไป
แล้วปีนตรงนี้เลยนะ กระโดดลงไปทุย
นู่นไม่ไม่เดี๋ยวเราไปยืนตรงสะพานนู่นแล้วก็กระโดดลงน้ำ
เออ นี่เมื่อกี้กี้กูบอกแม่มึงพระพระพระรู้ไหม
อ่ะฮะ
บอกเนี่ยเขาสร้างข้างบนไม่ได้ใครจะแบกของขึ้นไปสร้างบนเขาสร้างจากข้างล่างนะแล้วพอสร้างเสร็จปลุกเสกปุ๊บพระเดินขึ้นมาเองนะข้างบนนะเออมึงดูเนี่ย
เฮ้ย เฮีย
ขลังขนาดไหน
โอ้ยขังอ่ะมึงอะไปขังตัวเองตรงนู้นไป
เออ เอาเฮียไม่เล่นกับกูเลยไม่สนุก
โธ่
ที่พักของเราในคืนนี้ชื่อว่าแพลุงบุญโซน A ครับ ห้องพักจะเป็นห้อง เอ สาม ริมสุดมี สอง ห้องนอนใหญ่นอนได้ห้องละ สี่ คน และห้องน้ำสองห้องในแพเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท จ่ายมัดจำก่อน สามพัน บาท แล้วก็มาจ่ายที่หน้างานอีก สามพันห้าร้อย มีอาหารเช้าให้หนึ่งมื้อพร้อมชุดใส่บาตร รวมร่องเรือด้วยนะ เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยบ่ายๆแบบนี้ขอตัวไปเล่นน้ำอีกที่ ใช้บริการน้องมารับอีกแล้วครับ เดินขึ้นไม่ไหวจริงๆ อย่างที่บอกครับ บ่ายๆแบบนี้ก็อยากมาหาที่เล่นน้ำเย็นๆ นั่งแช่น้ำฟังเสียงน้ำไหลกันที่นี่เลย ห้วยซองกะเลีย สังขบุรีกาญจนบุรี ใครที่ไปเที่ยวสะพานมอญที่สังขะกันแล้ว แนะนำให้เลยมาทางด้านด่านเจดีย์สามองค์ อีกนิดนึง อยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำซองกะเลีย มีจุดเล่นน้ำบรรยากาศดีๆ น้ำใสให้เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศกันเพลินๆ นอกเหนือจากการไปเที่ยวสะพานมอญกันแล้ว รับรองว่าต้องชอบแน่นอนนะครับ อย่าลืมแวะมาเล่นน้ำกันนะ กับที่นี่เลย ห้วยซองกะเลีย เล่นน้ำนั่งกันเพลินๆแล้วที่ห้วยซองกะเลียก็ได้เวลากลับ มื้อเย็นที่แพลุงบุญก็จะมีเมนูให้สั่งอาหารด้วยนะ ทั้งเซตหมูกระทะ ข้าวจานเดียว หรือจะสั่งเป็นกับข้าวมากินกับครอบครัวก็ดีไม่น้อย ส่วนเราขอเป็นเซตหมูกระทะละกัน นี่แหละครับที่พักวิวดีหลักล้าน เล่นน้ำนั่งกินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านกับบรรยากาศที่บรรยายไม่หมด อ๋อโชคดีไม่มีฝนด้วย ก็ต้องขอตัวลาไปดื่มด่ำกับบรรยากาศตรงนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรับชมเรามาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องไปปะล่ะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางที่ยังไม่จบไม่สิ้นของพวกเรา บาย
ที่น้ำหนักลอยตัว ทำไม เผื่อโลกลมน้ำมันจะได้หลอด